ถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเปลี่ยนจากยาฉีดมาเป็นยากินเนี่ยวันที่คุณหมอนัดให้ไปฉีดเข็มต่อไปให้คุณเริ่มกินได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้ประจำเดือนมาเหมือน
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะวันนี้เราจะมาตอบคำถามหลายๆคำถามนะคะที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับยาคุมชนิดฉีดค่ะอย่างกรณีของคุณผู้หญิงคนนี้นะคะสอบถามเข้ามานะคะว่าฉีดยาคุมมาเกือบปีแล้วค่ะกำหนดฉีดอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วแล้วไม่ได้ไปฉีดเพราะว่าอยากจะเปลี่ยนมาใช้วิธีกินยาคุมแทน หนึ่ง เราจะเริ่มกินยาคุมได้เลยเมื่อไหร่และสองหลังจากเลิกฉีดยามีอาการคลื่นไส้เวียนหัวอันนี้ผิดปกติหรือเปล่าแล้วก็สามนะคะเลยกำหนดฉีดยามาหนึ่งเดือนแล้วและยังไม่ได้กินยามีโอกาสตั้งท้องหรือไม่น่าจะไม่ได้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นด้วยนะคะถึงถามว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ไหมนะคะยาคุมชนิดฉีดนะคะจะประกอบไปด้วยฮอร์โมนหลักก็คือฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนค่ะซึ่งโดยปกตินะคะก็จะมีสองประเภทก็คือฉีดทุกหนึ่งเดือนกับฉีดทุกสามเดือนหน้าที่ของยาฉีดคุมกำเนิดนะคะก็คือยับยั้งการตกไข่เปลี่ยนแปลงมูกปากมดลูกให้เหนียวข้นและที่สำคัญก็คือทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกบางตัวลงไม่เหมาะสมต่อการฝังตัวของไข่ค่ะและถ้าหากว่าใช้ยาคุมชนิดฉีดนะคะมาเป็นเวลานานแล้วเช่นติดต่อกันเป็นปีส่วนมากแล้วนะคะภายหลังการหยุดยาอาจใช้เวลาพอสมควรกว่าจะกลับมาตกไข่แล้วมีประจำเดือนตามปกติบางรายนะคะนานถึงเก้าเดือนจากคำถามที่หนึ่งนะคะที่บอกว่าอยากจะเปลี่ยนจากยาคุมชนิดฉีดมาเป็นกินยาคุมจะเริ่มได้เมื่อไหร่นะคะโดยปกติแล้วนะคะคำแนะนำในการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยที่หลายๆคนทราบนะคะที่กำลังกินยาคุมอยู่ก็คือให้เริ่มกินเม็ดที่หนึ่งในระหว่างวันที่มีประจำเดือนก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าของการมีประจำเดือนให้เริ่มเม็ดที่หนึ่งไม่ควรเกินวันที่ห้าของการมีประจำเดือนใช่ไหมคะถ้าเกินวันที่ห้าไปแล้วก็คือไม่แนะนำให้กินยาคุมนะคะให้คุมด้วยวิธีอื่นไปนะคะแต่ในกรณีของคุณผู้หญิงคนนี้นะคะก็คือฉีดยาคุมกำเนิดมานะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าจะรอให้มีประจำเดือนแล้วรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเหมือนปกติทั่วไปที่ควรจะรับประทานในช่วง หนึ่งถึงห้า วันแรกของการมีประจำเดือนสำหรับคนที่เคยฉีดยาคุมมาก่อนก็จะทำได้ค่อนข้างยากค่ะถ้าคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะเปลี่ยนจากยาฉีดมาเป็นยากินเนี่ยวันที่คุณหมอนัดให้ไปฉีดเข็มต่อไปให้คุณเริ่มกินได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้ประจำเดือนมาเหมือนกับการกินยาคุมกำเนิดปกติค่ะ ในกรณีของคุณเนี่ยหยุดฉีดยาคุมมาหนึ่งเดือนไม่ได้คุมด้วยวิธีอื่นเลยโอกาสในการตั้งครรภ์ถามว่ามีไหมก็มีค่ะแต่โดยปกติแล้วสำหรับคนที่ฉีดยาคุมของคุณเนี่ยฉีดมาเกือบปีนะคะโอกาสการตั้งครรภ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ เดือนหลังจากฉีดยาจึงจะมีโอกาสตั้งครรภ์สำหรับคุณเนี่ยถามว่ามีโอกาสตั้งครรภ์ไหมก็มีแต่ยังถือว่าน้อยอยู่ค่ะวิธีการนะคะก็คือก่อนที่จะเริ่มกินยาคุมกำเนิดนะคะให้คุณตรวจการตั้งครรภ์ก่อนถ้าตรวจแล้วไม่มีการตั้งครรภ์ก็ให้กินยาคุมได้เลยค่ะแต่ สิบสี่ วันนะคะหลังจากที่กินยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ถุงยางอนามัยในการคุมกำเนิดร่วมด้วยหรือว่าให้งดมีเพศสัมพันธ์ไปก่อน สิบสี่ วันหลังจากที่กินยาคุมกำเนิดนะคะเพื่อให้ระดับฮอร์โมนของยาคุมกำเนิดมีประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดได้อย่างเต็มที่ค่ะ และอีกคำถามหนึ่งนะคะที่ถามว่าหลังจากหยุดฉีดยาคุมกำเนิดแล้วยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวอยู่เนี่ยผิดปกติหรือเปล่านะคะซึ่งโดยปกติแล้วหลังจากที่เราหยุดยาฉีดหรือว่าเลยกำหนดในการฉีดยาไปนานแล้วสำหรับเคสนี้นะคะก็ประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะก็ไม่ควรจะมีอาการเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียนแต่ถ้าหากว่าหยุดยามานานแล้วเนี่ยยังมีอาการอย่างต่อเนื่องแนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์นะคะเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ ครบกำหนดฉีดยาคุมเมื่อวานแล้วยังไม่ได้ไปฉีดถ้ามีอะไรกับแฟนแล้วไม่ได้ป้องกันจะท้องไหมนะคะการเลยฉีดกำหนดยาคุมมาเพียงหนึ่งวันนะคะก็ยังไม่มีผลนะคะที่จะทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยตั้งครรภ์ได้ตามประสิทธิภาพของยาฉีดแล้วเนี่ยโอกาสตั้งครรภ์มีประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะถ้าคุณผู้หญิงนะคะเลือกที่จะฉีดยาคุมต่อก็สามารถไปฉีดได้เลยค่ะถ้ามีเพศสัมพันธ์กับแฟนนะคะ ก็ยังไม่จำเป็นต้องใช้การคุมกำเนิดวิธีอื่นร่วมด้วยค่ะฉีดยาคุมก่อนหรือหลังกำหนดได้กี่วันนะคะการฉีดยาคุมเพื่อให้มีประสิทธิภาพดีนะคะก็คือควรไปฉีดตามที่คุณหมอนัดให้ตรงตามกำหนดแต่ถ้าหากว่าไม่สามารถไปตรงตามนัดได้เลยจริงๆนะคะเป็นยาฉีดนะคะชนิดทุกหนึ่งเดือนถ้าจะไปฉีดก่อนให้ไปฉีดก่อนได้ไม่เกินเจ็ดวันและถ้าหากว่าไปฉีดล่าช้าก็ล่าช้าได้หลังวันนัดไม่เกินเจ็ดวันแต่ถ้าเป็นชนิด สองถึงสาม เดือนนะคะถ้าจะไปฉีดก่อนนัดก็คือไปฉีดก่อนนัดได้ไม่เกินสิบสี่วันหรือสองสัปดาห์และถ้าหากว่าไปล่าช้าก็ให้ล่าช้าได้ไม่เกินสองสัปดาห์เช่นกันค่ะ